อาบน้ำทาครีมอย่างดีนอนดูซีรีส์เตรียมตัวหลับไหล รู้สึกที่คอแปลกๆอ๋อทีนี้
ถ้าฉันจะให้คุณไปตามล่าหาความจริงของผีกระสือ คุณจะทำไหม
คุณ ปวดหัวเหรอ ไม่สบายเปล่า
ปวดหัวนิดหน่อยอะแต่ไม่ได้เป็นอะไรมาก
พอดีคุณเปรี้ยเขาจะเอายาแก้ปวดหัวมาให้คุณนะ ผมเลยอาสามาให้แทน
ขอบคุณนะ
ถ้าคุณไม่ไหวคุณก็ไปพักก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องฝืน เดี๋ยวผมตามไป
ดูแลศิลปินดีจังเลยนะคะ
ไหนคุณบอกว่าคุณจะกลับแล้วไง และนี่คุณพูดอะไรคนนี้เขาบ้าง
ก็กำลังจะกลับแล้วค่ะ แต่แค่มากระตุ้นอะไรนิดๆหน่อยๆเอง ทำไมคะ กลัวฉันจะบอกความจริงคุณนี้นะว่าคุณมีคลิปที่คุณนีนะเป็นกระสือเหรอ
คุณกลับไปก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ แต่คุณก็ช่วยรีบหาวิธีทำรายการกระสือให้เร็วๆหน่อยละกัน ยิ่งช้ายิ่งเสียโอกาส เสียกำไร หวังว่าเย็นนี้จะได้คำตอบนะคะ
ทำไมจู่ๆมาถามเรื่องกระสือกับเรา รู้อะไรมาปะเนี่ย อ้าวคุณแบงค์ มากับใคร นั่นมันยายโดนัทนี่ มาด้วยกันได้ไงวะ อ้าว หายไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ย ได้กินโอวัลตินอุ่นๆน่าจะดีขึ้นนะ คุณแบงค์คะ แหมมาเซอร์ไพรส์เปรี้ยวตั้งแต่หัววันเลยนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะรอนีนาซ้อมเสร็จก่อนนะคะ สวยไหมคะ
ก็ดีครับ ว่าแต่คุณเปรี้ยวรู้ไหมครับว่าโดนัทมาหรือยัง
สั่งโดนัทมาเลี้ยงเหรอคะ
ไม่ใช่โดนัทแบบนั้นครับโดนัทที่เป็นคนนะครับที่สวยๆอ่ะ
เอ่อ คุณแบงค์ ชมคนอื่นต่อหน้าเปรี้ยวไม่ดีนะคะคุณแบงค์
สรุปรู้ไหมครับ
ไม่ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ก็ไม่ต้องมาชวนคุยครับเสียเวลา
อ่ะคุณคุณแบงค์ คุณแบงค์
อ่ะ ไอ้เปรี้ยว อะไรมองอะไร
แก คือ คุณแบงค์เขามาเว้ยแกแล้วฉันว่าเขาเขาแปลกๆอ่ะ ทำไมเขาถามหายายโดนัทวะ
ถามหายายโดนัทเหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันงงแล้วฉันเห็นคุณแบงค์ขับรถมาจอดหน้าบริษัท
เออ
มากับยายโดนัท
ฮะ
อืม
อ่ะคุณแบงค์ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
โดนัท เข้ามาที่บริษัทหรือยังครับ
ตอนนี้ยังไม่เข้ามาครับ แต่น่าจะเข้ามาช่วงบ่ายๆตอนที่มีซ้อมเต้นนะครับ
งั้นเรียกเข้ามาตอนนี้เลยได้ไหมครับ
คุณทิพากรล่ะ
ก็น่าจะกลับไปแล้วล่ะ แล้วคุณหายปวดหัวแล้วเหรอ
ก็ดีขึ้นแล้ว ขอถามอะไรหน่อยสิ
อืม
คุณรู้จักเขาได้ยังไง
รู้จักจากไอ้นิกกี้อ่ะ
แล้วคุณได้เล่าเรื่องอะไรของฉันให้เขาฟังหรือเปล่า
ทำไมเหรอ
ก็เขามาถามฉัน ว่าเคยเห็นคลิปที่เป็นกระสือไหมแล้วก็บอกว่าอยากจะทำรายการที่ตามล่าหาความจริงเกี่ยวกับกระสืออะ เขาพูดเหมือนกับเขารู้อะไรเลย
ผมว่าไม่หรอก เขาจะไปรู้ได้ไงอ่ะ คุณอย่าคิดมากเลยนะ
แต่ว่า ฉัน ไม่สบายใจเลย
คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะ ถ้าคุณมีสร้อยเส้นนี้อยู่อะ ยังไงคุณก็ไม่มีวันกลายเป็นกระสือ หรือต่อให้คุณไม่มี คุณก็ยังมีผมอยู่ ผมไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรคุณแน่นอน ผม เนี่ย
คุณแคน มาอยู่นี่นี่เอง ผมมาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่เลยครับพี่ ว่าแต่พี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อพอดีคุณแบงก์ก็มาครับ บอกว่าอยากจะเจอโดนัท
เจอโดนัท โอเคครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปคุยกับเขาเอง เดี๋ยวผมมานะคุณ
ครับ ขอตัวนะครับ
ค่ะ เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้ เขาจะพูดอะไร
อืม
อะไรคะเขาไปทางไหนกันแล้ว พี่หวานได้ยินไหมว่ามันคุยอะไรกันอะ
หนูได้ยินไหมล่ะคะถ้าหนูไม่ได้ยินพี่ก็ไม่ได้ยินเหมือนกันล่ะค่ะ แต่ดูจากภาษากายตะกี้ที่คุณแคนเขาเอามือแตะสร้อยอีนางนี้น่ะแล้วเนี่ยนะ พี่หวานว่าไอ้สร้อยนั่นน่ะมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยค่ะ เรารีบไปเตรียมแผนต่อไปของเราดีกว่า
คุณมาช้ามากเลยนะ
พอผมรู้ผมก็รีบมาเลยนะครับ
โดนัทอยู่ไหน ผมมีเรื่องต้องเคลียร์พร้อมกัน
โดนัทไปทำเรื่องอะไรเหรอครับ
เรียกเขามาร้องเพลงให้ผมฟังหน่อย
แต่โดนัทเป็นแดนเซอร์นะครับไม่ใช่นักร้อง
ผมจะฟัง
อ่ะ ถ้าพร้อมมันก็เริ่มได้เลย
ขนาดทำดีจะตายยังไม่ได้ใจเขา เราคงดีไม่พอ
งานนี้ ฉันต้องได้
ก็บอกให้ไปเถอะปะไม่ต้องเสียเวลารอ คนเขาจะรักกัน
ก็เพราะเหมือนกันแฮะ
ทั้งนี้มีคนเพิ่งเจ็บ ขอแรงให้ใครช่วยเก็บ เก็บเศษใจเอาไปรักษา ถ้าหากคนไหน ไม่มายอกยอกก็ลอง inbox เข้ามา ไม่หลอกให้ฉันถ้าทำตัวดีไม่มี ปัญหา จนไม่ว่าเธอรูปหล่อ
โอ้ เก่งมากเลยครับผมชอบมากเลย ผมจะให้โดนัทขึ้นคอนเสิร์ตแบงค์เมาน์เทนครับ
แต่คุณแบงค์ครับ โดนัทเขาไม่ได้เป็นนักร้องแล้วนะครับ
คุณก็ทำให้เป็นสิครับ เพราะถ้าคุณไม่ทำ ผมจะยกเลิกสัญญาระหว่างเจมิวสิกกับมหิงสาทั้งหมด
แต่คุณแบงค์จะเอามาเกี่ยวแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ต้องได้ครับ เงินของผม ผมจะทำอะไรก็ได้
ใช่ครับ แคน ผมว่าตกลงนะครับ เพราะถ้ามหิงสายกเลิกสัญญานี้เนี่ย มันจะเป็นผลเสียต่อเจมิวสิกนะครับ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่